สวัสดีครับ คำว่าเบญจกายในคลิปนี้หมายถึงเราจะหาค่าต่ำสุดของฟังก์ชันนะ จากฟังก์ชันพิชคณิตนะเดี๋ยวจะหาค่าต่ำสุดโดยใช้ความรู้เลขาคณิต จงหาค่าต่ำสุดของ square root x กำลัง2ลบ 2x บวก5บวกกับ square root x กำลัง2ลบ 10x บวก61 ขั้นที่1นะใช้ความรู้จัดรูปพิชคณิตกำลังสองสมบูรณ์นะแล้วก็ให้เป็นนะปลายทางเป็นผลบวกระยะทางระหว่างจุดนะ เริ่มต้นจากโจทย์นะ แบ่ง 5 เป็น 2 ส่วน 1 กับ 4 ส่วนนี้รวมกันเป็น x ลบ1กำลัง2นะ4ตัวนี้เนี่ยเขียนใหม่นะออกมาเป็น0บวก2ที่กำลัง2ให้สื่อความหมายเป็นระยะทางระหว่างจุด 2 จุดก็คือจุด x 0กับจุด1ลบ2พจน์หลังนะ61 แบ่งเป็น 2 ส่วนคือ 25 กับ 36 ส่วนนี้ก็มาเขียนเป็น x ลบ5กำลัง2บวกกับ 36เนี่ย36 นี่เขียนเป็น0ลบ6กำลัง2จะได้สื่อความหมายเป็นระยะทางระหว่างจุด x 0กับจุด56เนี่ย ก็แปลว่าเรามีจุดอยู่ 3 จุดคือจุด1ลบ2นะ x 0ซึ่งอยู่บนแกน x แล้วก็จุด56นะเห็นไหมจากโจทย์เดิมเป็นพิชคณิต นะเราแปลงรูปเป็นจกายมาเป็นนะ ระยะทางระหว่างจุด 2 จุดนะบวกกับระยะทางระหว่างจุด 2 จุด เลือกให้ a เป็นจุด1ลบ2อยู่ที่นี่เห็นไหม เลือกให้ b เป็นจุด56 px 0คือจุดอยู่บนแกน x แปลว่า x เปลี่ยนค่าคือการเลื่อนอยู่บนแกน x นะ เพราะฉะนั้น ap ก็คือ ค่าของ square root ตัวนี้ bp ก็คือค่าของ square root ตัวนี้ นะ ap บวก pb ด้าน2ด้านของรูปสามเหลี่ยมรวมกันต้องยาวกว่าด้านที่ 3 ก็แปลว่า ap บวก pb มากกว่าหรือเท่ากับ ab แน่นอน จะเท่ากันได้ก็ต่อเมื่อนะ p นี้เลื่อนมาอยู่บน เส้นตรง AB นะ การที่อยู่บนเส้นตรง AB ก็แปลว่านะหาจุดตัดแกนของเส้นตรงนี้ สมการเส้นตรงนะผ่านจุด56กับผ่านจุด1ลบ2มีสูตรเป็น y เท่ากับ 2x ลบ4นะ y 0 x ก็เป็น2แล้วได้จุดตัดละนะเพราะฉะนั้นค่าต่ำสุดเกิดตอนที่ p อยู่บน AB พิกัดก็เป็น2 0 เมื่อ x เป็น2เนี่ยเราก็มาแทนค่าหาค่า AB กันแทนค่าแล้วตัวหน้าเป็นรูท5ตัวหลังรูท45 รวมกันก็เป็น4รูท5นะ ก็เน้นอีกครั้งหนึ่งนะ โจทย์เดิม ปัญหาพิชคณิต เบญจกายมาเป็นระยะทางระหว่างจุด2จุดนะใช้เหตุผลว่าด้าน2ด้านของรูปสามเหลี่ยมรวมกันยาวกว่าด้านที่3นั้นค่าต่ำสุดเกิดตอนที่จุด P เลื่อนมาอยู่บน AB หาสมการเส้นตรง AB หาระยะตัดแกนได้พิกัดเป็น 2 0 สุดท้ายนะฟังก์ชันพิชคณิตตัวนี้เนี่ยมีค่าต่ำสุดเท่ากับรูท5คูณ4โดยใช้เหตุผลเลขาคณิต นะพบกับสาระน่ารู้แบบนี้ได้ในคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ